สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็น ค่ำคืนของวันศุกร์ จะเป็นศุกร์สุดท้าย ของเดือน พฤศจิกายนแล้วศุกร์วันที่ศุกร์ที่ยี่สิบหกนะครับ ก็ บรรยากาศที่อื่นไม่รู้เป็นยังไงครับแต่ที่นี่ บ้านกลางพยอมผมนี่ อากาศเย็นนะนี่ก็ นี่ก็เย็นนะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในห้องนอนก็เลยไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ เพิ่งอาบน้ำมาจากบ้านหลังใหญ่นะครับ ก็จะมานอนหลังนี้ความจริงที่นี่ก็มีห้องน้ำนะครับแต่ว่า ตรงนี้ไม่มีน้ำอุ่นนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้อาบที่นี่อาบที่โน่นนะครับ ก็อาบที่โน่นหมดนะครับผมก็อาบที่โน่น คุณกุ้งก็อาบที่โน่นกันเกาก็อาบที่โน่นนะครับ ผมก็จะนอนห้องนี้ส่วนกุ้งก็จะนอนห้องโน้นนะครับหลังโน้นนะ กันเกาก็จะนอนหลังโน้นกับทีมงานนะครับ ทีมงานก็จะนอนบ้านใหญ่นะครับ ก็จะแยกกันนอนเป็นบางวันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะแยกกันนอน อ มีอิสระในการ นอนทำเป็นบ้านเท่ากับว่านอนควงได้ยังก็ตามสบายนะครับ แต่ก็จะมีบางวันที่มานอนรวมกันนะครับก็อาจจะนอนหลัง ลูกบ้างนอนหลังนี้บ้างนอนหลังโน้นบ้างนะครับ ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าวันศุกร์นี้เราก็จะนอน ส่วนมากจะนอนแยกเพราะว่า วันเสาร์อาจจะมีตื่นสายบ้างนะครับอย่างผมกับกันเกาเนี่ยอาจจะตื่นสาย คุณก็จะตื่นแต่เช้าตามกิจวัตรประจำวันของเขานะ ผมก็จะตื่นมาก็จะรดน้ำต้นไม้รดอะไรเงี้ยนะถ้าวันธรรมดาก็จะตื่นมาสักตีห้าตีห้าครึ่งประมาณนี้ ส่วนเราก็จะหกโมงหกโมงครึ่งนะครับ ตามปกติของเด็กนะ ช่วงนี้ ช่องของบ้านกลางพยอมของน้องกันเกลาหรือว่ากันเกลาหอมชาแนลนะครับ อาจจะไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายนะครับก็จะมีกิจกรรมเรื่องงานของผมนะครับ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัดหญ้าปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ กิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมของกันเกลานะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะไป เตรียมตัวไปแข่งกีฬาว่ายน้ำนะครับ ความจริงนี่เขาเรียนว่ายน้ำมาหลายปีแล้วล่ะฮะ เพียงแต่ว่าผมไม่เคย หัดให้เขาแข่งขันสักทีนะครับมี ได้ปลุกเร้าวิญญาณแห่งการเป็นผู้ชนะให้เขานะครับ ก็ส่วนมากจะสอนให้รักใคร่ปรองดองเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผูกพันอะไรพวกนี้ฮะ แต่ตอนนี้เขาโตแล้วก็เลยอยากสร้างจิตวิญญาณแห่งการแข่งขัน การเป็นผู้ชนะให้เขาได้ได้รับรู้บ้างนะครับ ก็ต้องขอบคุณครูโต้นะครับซึ่งเป็น ครูสอนว่ายน้ำนะครับที่ช่วย แนะนำและก็ช่วย เพิ่ม ศักยภาพให้เขานะ เราจะไปแข่งกันที่ นครราชสีมานะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลงกิจกรรมให้ดูนะครับ นอกนั้นก็จะมีกิจกรรมงานของผมเป็นปกตินะครับ ก็ฝาก พี่น้องทุกท่านนะครับ ช่วยกด ติดตามให้ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง บ้านกลางพยอมของน้องกันเกลานะครับ ช่อง Kankrao-hom Channel ให้ด้วยนะครับ ผู้ติดตามไม่ได้เสียอะไรนะครับ ไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ แค่ติดตามอย่างเดียวนะครับ ส่วนคลิปถ้าท่านอยากดูก็ก็กดดูนะครับ หรือถ้าอยากดูทุกคลิปทุกคลิปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้นะครับ คลิปก็จะโชว์ ที่หน้าจอของท่านนะครับ หรือถ้าไม่อยากกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็อยากดูตอนไหนก็ค่อยค่อยเลือกดูก็ได้นะครับ กิจกรรมก็จะยังไม่เร้าใจอะไรมากมาย เพราะ อย่างว่าครับช่วงนี้โควิดนะครับ อย่างอาทิตย์หน้าเนี่ยผมก็จะไป ไป อบรมเป็นบาริสต้านะครับ ผมสมัครไว้ที่ เขาเรียกอะไร สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ก็ไปสมัครด้วยนะครับ ไม่มีอะไรสมัครเพื่อเอาความรู้แล้วก็ มาชงชาเขียวให้คนที่บ้านได้ชิมนะครับ ก็จะไปชงกาแฟชงอะไรให้เพื่อนๆให้น้องๆที่สำนักงานได้ชิม ก็ลองดูแค่นั้นนะลองดู เป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาส ดีๆจะทำคลิปดีๆมาให้ดูนะครับช่วงนี้ ขอรบกวนเพื่อนพี่น้องทุกท่านช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ สุขสันต์วันศุกร์ ให้นอนหลับฝันดีนะครับแล้วตื่นเช้ามาอย่างมีความสุข อากาศดีๆแบบนี้ ก็คงนอนสบายอยู่นะครับส่วนที่บ้านผมในวันนี้เนี่ยนะครับมีทั้ง หอมไอดินกลิ่นหญ้านะครับหอมดอกวาสนา ดอกราตรีแถวนี้ก็มีนะฮะ บ้านผมจะปลูกไม้หอมเยอะนะฮะก็จะมีทั้ง ชมนาฏ ราตรีนะครับ วาสนา อะไร หลายอย่างนะครับไข่เน่าอะไรพวกนี้นะ ไข่เน่า แล้วก็จะมี สายหยุดนะพวกนี้นะครับจะเป็นไม้หอม ส่วนใหญ่ผมชอบนะครับผมชอบไม้หอม นอกจากจะเป็นไม้หอมธรรมชาติ กลิ่นไอดินกลิ่นหญ้าธรรมชาติในบ้านในป่าแล้วก็ ก็จะมีไม้หอมพวกนี้นะครับให้ความสดชื่น นะครับเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับฝาก กดติดตาม ด้วยนะครับ มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ